ญาติโยมทั้งหลาย เคยไหมไถฟีดโซเชียลไปเพลินๆ แล้วใจมันห่อเหี่ยวขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เห็นคนอื่นเที่ยวต่างประเทศ กินของหรูหรา ชีวิตดูมีความสุข แล้วเราล่ะ อาตมาเคยเจอโยมคนหนึ่ง มาปรึกษาว่า หลวงพ่อเจ้าคะ หนูทุกข์ใจมากเลยค่ะ เห็นเพื่อนลงรูปคู่กับแฟน หนูรู้สึกว่าชีวิตหนูมันขาดอะไรไป อาตมาก็เลยบอกโยมไปว่า โยมเอ๋ย ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่รูปถ่ายสวยๆ หรือยอดไลค์มากมายหรอกนะ อัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ จงมองเข้าไปในใจตัวเอง มองหาความสุขจากสิ่งที่เรามี จากสิ่งที่เราเป็น ไม่ใช่จากสิ่งที่คนอื่นมี คนอื่นเป็น เปรียบเหมือนเรามีดอกไม้ในมือ แทนที่จะชื่นชมความงาม กลับมัวแต่ไปอิจฉาดอกไม้ในมือคนอื่น จนลืมไปว่า ดอกไม้ของเราก็สวยงามไม่แพ้กัน ญาติโยมทั้งหลาย ลดละเลิกการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วหันมาสร้างความสุขจากภายในใจตนเองเถิด ชีวิตจะเบาสบายขึ้นเยอะเลย เจริญพร หากญาติโยมอยากฟังธรรมะดีๆแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามอาตมาไว้นะ วันหน้าอาตมาจะมาแบ่งปันธรรมะที่ช่วยให้ใจสงบสุขยิ่งขึ้นไปอีก เจริญพร